Tesla เตรียมเผย บิตคอยน์ที่ถือไว้ ราคา บิตคอยน์อาจพุ่งอีกครั้งครับ หลัง Tesla เตรียมเปิดเผยจำนวนการถือครอง บิตคอยน์ในเร็วๆนี้ครับ แม้ว่าข่าวการอนุมัติ อี ที เอฟ ปลอมจะสร้างผลกระทบนะครับ ให้กับตลาดคริปโตเป็นอย่างมากครับ แต่ดูเหมือนว่าจะยังมีพอที่จะมีข่าวดีอยู่บ้างครับ หลังจากได้มีรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสที่สามครับของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อย่าง Tesla ครับ ว่าเตรียมที่จะเปิดเผยจำนวนการถือครอง บิตคอยน์ในเร็วๆนี้ครับซึ่งจะส่งผลต่อราคาเหรียญเป็นอย่างมากนะครับ Tesla เนี่ยได้เริ่มเข้ามาในตลาดคริปโตนะฮะเมื่อ สอง ปีก่อนครับ หลังบริษัทลงทุน หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในสกุลเงินดิจิทัล แล้วก็ประกาศแผนการที่จะรับบิตคอยน์เป็นหนึ่งในระบบการชำระเงิน ซึ่งก็ได้สร้างกระแสแล้วก็เพิ่มมูลค่าตลาดของตัวเหรียญในขณะนั้นด้วย จนกระทั่งในไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ทางบริษัทเนี่ยก็ยกเลิกการเปิดเผยการซื้อขายบิตคอยน์ครับโดยยังรักษายอดคงเหลือของสินทรัพย์ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ โดยมีการทำธุรกรรมครั้งสุดท้ายในช่วงไตรมาสที่สองของปีที่แล้วครับ จากการเทขายเหรียญมากกว่า สามหมื่น บิตคอยน์นะ สามหมื่น BTC นะฮะ คิดเป็นมูลค่ากว่า เก้าร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือกฎหมายการคำนวณบัญชีในปัจจุบันครับ ยังไม่มีการรองรับบิตคอยน์ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ Tesla เนี่ยรับรู้ผลกำไรตราบใดที่สินทรัพย์ยังไม่ถูกขายครับ อย่างไรก็ตามครับ การที่ราคาเหรียญลดลงอย่างรวดเร็วนั้น กฎ กฎทางบัญชีฮะจะอนุญาตให้การประเมินมูลค่าสินทรัพย์ที่ลดลงเนี่ยเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยผู้คนชาวคริปโตต่างก็ตั้งตารอคอยการอัปเดต การถือครองล่าสุดของ Tesla ครับ ซึ่งอาจสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่อาจมีอิทธิพลไม่เพียงแค่มูลค่าของ Bitcoin เท่านั้นครับแต่ยังส่งผลถึงความเชื่อมั่นโดยรวมนะของสินทรัพย์อีกด้วยครับ โดยตอนนี้ฮะ Bitcoin มีราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ประมาณนะครับ ก็ลดลงมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ อ้างอิงข้อมูลจาก CoinMarketCap นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่า Tesla เนี่ยซึ่งเป็นสถาบันหรือเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับเผยการถือครองนะ Bitcoin เอาไว้หรือว่าเปิดเผยว่าเอ้ยเนี่ยเราเนี่ยถือครอง Bitcoin สินทรัพย์ดิจิทัลนะเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาดเนี่ยมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นได้ เพราะว่าถ้านักลงทุนระดับสถาบันเข้ามานะมีส่วนร่วมแล้วก็มั่นใจในการถือครองเหรียญเหล่านี้มากขึ้น ก็ทำให้รายย่อยเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นไปด้วยนะครับผม และก็ไม่ใช่แค่ Tesla นะที่ถือครอง Bitcoin เอาไว้ครับ ยังมีอีกหลายๆองค์กรครับยักษ์ใหญ่ที่ถือครองเอาไว้เป็นจำนวนมาก และถือว่าเป็นวาฬของตลาดด้วยนะครับผม ก็นี่ถือเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับสำหรับวงการ cryptocurrency แล้วก็วงการผู้ถือ Bitcoin นั่นเองนะฮะสำหรับคุณล่ะครับถือ Bitcoin ไว้เท่าไหร่ฮะ ถ้าเกิดว่าอยากจะอวดกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาละกันนะว่าคุณเนี่ยถือครองไว้มากน้อยแค่ไหน นะมีเกินหนึ่ง Bitcoin หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นระดับซาโตชิไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันละกันครับไม่ต้องบอกจำนวนเต็มก็ได้นะ <laughs> บอกแค่ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าก็ก็ยังดีนะฮะถือว่าเป็น community ของพวกเรานะฮะว่าเรามี Bitcoin ไว้ในมือกันประมาณสักเท่าไหร่นะครับผมเพื่อเผื่อว่าจะทำให้เพื่อนๆอีกหลายคนเนี่ยหันมาสนใจ Bitcoin มากขึ้นด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรายการนี้ครับ BitcoinCrazy ครับทุกวัน แปดโมงเช้านะครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็คุณยังสามารถเติมกำลังใจให้กันครับด้วยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ครับด้านล่างนี้เท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณหรืออยากจะเป็นสมาชิกของช่องนี้ก็ง่ายๆแค่กดปุ่ม Join ฮะ Join เลยเป็น Member นะเปย์แบบประจำนะเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณเช่นกันนะครับเลือกเอาได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ